สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Film Camera Addict นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำการนะครับ test กล้องนะครับ yashica electro 35 นะครับผมก็ ตัวนี้มีเคสเต็มใบเลยนะครับ แล้วก็เปิดมาใช่ไหม ฝาหน้าครบนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี่ก็ <coughs> มีเรียบร้อยนะครับ ที่ใส่เคสเรียบร้อยนะฮะเปิดขึ้นมานี่อย่างนี้นะครับผมจะถอดเคสไปก่อนนะครับแล้วก็มีฝาแท้ของ yashica ด้วยนะครับ เปิดอย่างนี้นะฮะดูดิข้างในภายในเลนส์เนี่ย สวยดูดิครับใสกริบเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะผมใส่แบตเรียบร้อยนะครับ วิธีการใส่แบตก็คือใช้ถ่าน CR 1 2 A 1ก้อนใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ถ่าน LR44 ซ้อนกัน2ก้อนนะครับ <coughs> ถ้าเกิดอยากรู้ว่ายังไงลองไปดูคลิปอื่นที่ผมรีวิวไว้ได้นะครับ ว่าผมใส่ถ่านยังไงประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว เช็คแบตนะครับ ก็กดตรงนี้ลงไปเช็ค ไฟติดนะไฟติดนะครับ แล้วก็นะครับ electro 35นะครับ สภาพตัวนี้คือค่อนข้างสวยมากๆเลยนะดูดิครับ สภาพเนี่ยแบบ <coughs> ดูใหม่มากๆตัวนี้นะครับ สภาพนางฟ้าเลนเลินใสกริบนะฮะ แล้วตัวนี้ผ่านการ CLA และ CLA ก็คือการ clean and adjust พวกนี้นะครับ ก็คือการ ปรับแต่งทุกอย่างให้มัน อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับ โดยช่างอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ตัวนี้นะฮะ จริงๆ yashica ผมทุกตัวที่ผมเอามาขายส่วนใหญ่ก็จะปรับแต่งอย่างนั้นมาหมดเลยครับ ให้ช่างเขาเป็นตัวปรับแต่งให้ใช้งานได้พร้อมกันใช้งานอยู่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็นะครับขึ้นฟิล์มนะครับผมให้เช็คให้ดูนะครับนะฮะก็ ตรงนี้ครับโหมด auto นะครับอย่างเงี้ยคือ slow คือไฟน้อยเพราะผมเปิด F16 ใช่ไหมไฟมันก็อ่อนไปนะเพราะผมเปิด F กว้างๆนะครับ F1.7 อะไรเงี้ยนะครับไฟไม่ติดแล้วนะครับคราวนี้ผมหมุนไปทาง ขึ้นฟิล์มต่อนะครับหมุนไปทางที่มีแสงเห็นไหมครับแสงผมหลอดไฟอยู่อย่างเนี้ยนะครับพอหมุนออกดับเห็นไหมอยู่ตรงมีแสงติดนะครับทุกตัวนี้ทุกอย่างทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมนะฮะเนี่ยภายในทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับเนี่ยสภาพทุกอย่างสวยหมดนะครับ แล้วก็นะครับชัตเตอร์ B นะครับผม นะครับเปิดนะปิดเห็นไหมเปิดปิดทุกอย่างปกติหมดนะครับ แล้วก็นะฮะ ใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับนี่นะฮะส่วนวิธีการใส่ฟิล์มอะไรผมจะให้ไปดูที่คลิปอื่นละกันนะครับเพราะผมทำไว้หลายคลิปแล้วส่วนนี้ผมจะแค่ให้ดูว่ามันปกติดีนะครับเนี่ยนะครับผมแล้วก็ ISO ก็ปรับด้านบนนี้เอานะครับเนี่ยตัวนี้ภาพใหม่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ นะครับ เลนส์ด้านในก็ทุกอย่างเหมือนกับว่า สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้ใหม่มากๆนะครับ ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมกด B เนี่ยถ้าเกิดปรับเป็นที่โหมด B ยังไงแล้วแต่ไฟจะขึ้น slow อยู่แล้วนะครับ ต้องปรับเป็นโหมด auto นะครับ แล้วขึ้นฟิล์มนะครับผม แล้วเราก็ปรับ F ตามสภาพแสงอย่างเงี้ย แสงน้อยอย่างเงี้ยก็กด 1.7 ได้เลย แสงเยอะ ใช้ F แคบแต่นึกออกไหมครับ แสงน้อยใช้ F น้อย แสงเยอะ ใช้ F เยอะนะครับเนี่ย F เยอะตามแสงเห็นไหมครับ จะมีรูปบอก รูปดวงอาทิตย์ รูปเมฆ มีเมฆ รูปใน indoor ในหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับ อย่างนี้ผมอยู่ในห้องนอนผมก็ใช้เปิด 1.7 ได้เลยนะครับ ถ่ายหลังจะละลายนะครับ แล้วก็เพราะหรือว่าถ้าเราถ่ายกลางแจ้งเนี่ยไฟมันติดอย่างเงี้ย ไฟมันติด over แล้วก็ปรับ F ลงมาให้แคบหน่อยสัก 5.5 อ่ะลองดูดิ เห็นไหมพอกดเงี้ยไฟไม่ติดแล้ว ถ้าไฟไม่ติดอ่ะแสดงว่า วัดแสงทำงานตรงนะครับ แล้วกดได้เลย นะครับผม โอเคไหมอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราปรับไปที่ F16 ใช่ไหม มันไม่ตรงใช่ไหมคือมันเปิดรูรับแสงกว้างไอ้รูรับแสงแคบในที่ แสงน้อยมันก็จะขึ้น slow เห็นไหมครับถ้าขึ้น slow แสดงว่าแสงน้อยนะครับ ให้เราปรับ F ให้กว้างที่สุดนะครับ เราลองกดใหม่ไหมถ่ายได้จบนะครับ ใช้งานง่ายปกติเลย ตัวนี้สวยมากนะครับผม โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ